เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะคุณผู้ชมคะที่ตอนนี้ชาวเน็ตรวมถึงแฟนๆเนี่ยต่างอยากให้ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะวันวาเลนไทน์ในเร็วๆเอามากๆจริงๆซึ่งก็ไม่ใช่คู่ของใครที่ไหนนะคะเราขึ้นรูปมาบนหน้าจอแล้วคู่ของแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะกับอดีตแฟนรุ่นน้องนะคะอย่างน้องฟอร์ดนี่แหละคุณผู้ชมโดยนะคะที่ทำไมชาวเน็ตนะคะแฟนๆที่ติดตามคู่นี้ถึงลุ้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เอามากๆก็คือว่านี่แหละนะคะทางด้านน้องฟอร์ดตอนนี้เองเจ้าตัวนะคะจองตั๋วเครื่องบินไว้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะเดินทางนะคะมาหาแพรรี่ไพรวัลย์นั่นเองค่ะโดยงานนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะแฟนๆลุ้นหนักมากว่าเอ๊ะจะมีข่าวดีหรือเปล่านะคะในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะแต่ก่อนที่จะไปลุ้นว่าจะมีข่าวดีไหมในวันนั้นเรามาที่ทางด้านฝั่งของแพรรี่ไพรวัลย์กันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยแพรรี่เนี่ยก็ไปออกรายการนะคะของปอนออนแอร์ซึ่งค่ะก็ได้มีการนะคะเผยถึงทางด้านของน้องฟอร์ดด้วยเหมือนกันโดยบางช่วงบางตอนของรายการนะคะก็ได้มีการพูดคุยนะคะที่บอกว่ามีการแซวกันกระหนุงกระหนิงเนี่ยมันยังไงแพรรี่ก็เลยบอกนะคะว่าพี่หมออ้ำนะคะเขาเป็นป๋าดันเพราะว่าช่วงที่เราเคยคบกับน้องเนี่ยเราก็พาน้องนะคะไปทำความรู้จักแล้วก็พาใครไปเนี่ยคือเลิกทุกคนคุณผู้ชมคลินิกอาถรรพ์มากนะคะไม่ควรไปดีนะหลังคบกับคนล่าสุดนะคะยังไม่ได้พาไปเลิกซะก่อนแล้วแพรรี่เนี่ยก็พูดต่อนะคะว่าแซวเล่นนะคะแพรรี่ก็เล่าต่ออีกด้วยนะคะว่าพาไปรู้จักแล้วพี่หมออ้ำนะคะเขาก็เอ็นดูเจ้าฟอร์ดเพราะว่าเจ้าฟอร์ดเนี่ยมันน่ารักนะคะเพราะว่าเขาเชียร์บอลด้วยกันด้วยแล้วพี่หมออ้ำก็เป็นป๋าดันนะคะและเมื่อมีการถามนะคะว่ามีกลับไหมแพรรี่นะคะเลยบอกว่าไม่แน่ใจอาจจะกลับไปคบกันแล้วนะคะพร้อมกับถามด้วยว่ารายการนี้เนี่ย on เมื่อไหร่เพราะว่ามี plan นะคะวันที่ สิบสี่ กุมภาเนี่ยน้องเขาจองตั๋วแล้วเขาจะขึ้นมานะคะซึ่ง สิบสี่ กุมภานี้มันเป็นวันครบรอบนะคะที่เหมือนเราเนี่ยเคยขอเขาเป็นแฟนวันนี้พอดีค่ะถ้าไม่เลิกกันนะคะนี่คือสองปีแล้วนะคะคบกันได้สองปีนะคะเพราะว่าเลิกกันตอนหนึ่งปีเจ็ดเดือนถามว่าถ้าวันที่ สิบสี่ นะคะณตอนนั้นทำไมถึงคิดนะคะจะกลับมาแพรรี่ก็เลยบอกคุณผู้ชมค่ะว่าไอตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดนะคะว่าจะกลับไปแต่เหมือนว่าตอนที่เราเลิกกับน้องนะคะพอเรามีคนใหม่น้องเขาก็ยังไม่มีใครนะคะแล้วเขาเนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่มั้งว่าเราอาจจะได้กลับไปคบกันแล้วเวลาเขาลงอะไรแบบนี้นะคะทางด้าน เอฟ ซี เองก็จะชอบมาฟ้องว่าเนี่ยฟอร์ดแบบเพ้อถึงแต่คนที่มาฟ้องเนี่ยอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะแพรรี่บอกแบบนี้คุณผู้ชมพร้อมทั้งแพรรี่ยังเล่าต่อด้วยนะคะว่าแล้วเราก็ดันไปคิดด้วยกับมันค่ะแพรรี่พร้อมบอกด้วยนะคะว่ามันเหมือนมีอะไรที่ว่าน้องอยากให้เรากลับไป แม้ว่าแต่ว่าแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะถ้าพูดออกมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าใจอ่อนนะคะน่าจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งค่ะเนี่ยก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ต้องมารอรุ้นกันแหละนะคะว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ค่ะทางด้านของแพรรี่ไพรวัลย์กับน้องฟอร์ดเองทั้งสองคนจะมีข่าวดีหรือเปล่าหรือว่าทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมา return กันในวันนั้นไหมหรือเอ๊ะเขาอาจจะ return กันก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมคะอันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามนะคะคู่ของแพรรี่ไพรวัลย์กับน้องฟอร์ดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้อีกทีนึงวันล่าสุดแล้วเนี่ยสถานะของทั้งสองนะคะเป็นยังไงคุณผู้ชมคะ